ในตอนที่ 14 นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใส่ ส่วนที่เรียกว่า Reducer นะ ข้อลด แล้วก็ expand นะครับ ข้อขยายในไทยมี expand ไหม <laughs> ข้อลดแล้วกันนะครับนะเราเรียกข้อลดกันหมดเลยนะครับอ้าวมาดูกันว่าข้อลดทำยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ไปที่ Product Connect เช่นเคยครับ ไปหาของจริงที่มีอยู่จริงครับ ไปที่แบรนด์ต่างๆนะ Slim นะครับ แล้วก็เลือกงานระบบท่อ แล้วก็ PPR นะครับ จากนั้นเช่นเคยครับ แล้วก็มาดู Reducer Socket นะครับ อยู่ไหน นี่ไง Socket Reducing นะครับ Copying นะครับอ่ะ25 ลง 20 คลิก ดึงมาวาง จากนั้นครับ เป็น 32 ลง 20 นะอ่ะแค่นี้พอ เพราะเรามี 3 ไซส์ ก็ปิดเลยครับ ตอนนี้เรามี นะครับ ตัว 32 ลง 20 แล้วก็อันนี้คือเนื่องจากข้างในเนี่ยมันมี Object อยู่แล้วระเบิดออก เวลาชี้เนี่ย ถ้าด้านในมีกรุ๊ปอยู่เนี่ย เวลาชี้เนี่ย SketchUp เนี่ยมันจะเอาตัวด้านในเป็นหลัก นะครับ แล้วก็เวลาชี้เนี่ยมันก็จะเห็นตัวด้านในนะ อันนี้ก็จะได้ละนะ25 ลง 22 20 แล้วก็เป็น 32 ลง 20 ครับ โอเค เอาละ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปติดตั้งก่อน นะ โอเค ไปที่คำสั่งครับ Collection Editor จากนั้นมาครับ เราจะต้องติดตั้งนะในส่วนที่เป็น Reducer ครับ และ Reducer เนี่ยก็คือ ending ครับ มันอยู่ที่ปลายถูกไหม ก็คือเรามีท่อสาขาหนึ่งหนึ่ง branch ใช่ไหมครับ แล้วมีท่อเล็กอีกตัวหนึ่งตรงนี้ มันจะต้องอยู่ที่ปลายครับ และตรงนี้ครับ จุดนี้แหละเขาเรียก ending นะครับ ending นะโอเค เราก็มาที่ ending ครับ แล้ว ending เนี่ยนะครับ มันสำคัญตรงนี้ เราต้องเอาตัวใหญ่ไปหาตัวเล็กนะ เพราะว่าคนไทยเนี่ยเน้นไปที่ reducer นะ ไม่มี expand นะครับนะ ก็เราทำยังไง ก็มาที่คำสั่งบวกครับ แล้วเราก็ไปดูด pick on the model นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ ตัว 25 ลง 20 นั่นเองเนี่ย C length เนี่ยผมให้มันเมื่อกี้คือ 0.2 นะ แล้วผมก็มาที่ size size เนี่ยมันควรอยู่ตัวใหญ่นะ อยู่ตัว 25 ครับนะ base size คือ 0 แล้วก็ add ถูกไหมมันคือ reducer ไง บวกครับ แล้วก็ดูดตัวนี้ 32ลอง 0.2 ก่อนนะ แล้วก็ ไซส์ครับก็ 32 นะ แล้วก็ 0 ครับ ง่ายไหม add save โอเค ลองดู ท่อนี้ ลากมา ในกรุ๊ปแล้วมีท่อหนึ่ง โอเค ไอ้ตัวนี้ครับ ผมจะให้มันเป็นท่อ 32 นะ แล้วไอ้ตัว ending เนี่ยเป็น socket นะครับ play ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น 25 แล้วก็ play โอเค เห็นไหมครับ มันยังต่อกันไม่ได้นะ เอาละครับ เรามาดูวิธีการต่อกันนะ แต่ก่อนอื่นเลย ปรับทิศทางก่อน Reducer ก่อน ให้มันตรงก่อนนะครับ โอเค ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ นะ เช่นเคยครับ นี่คือจุดที่มันชนกันถูกไหม แล้วก็หมุนให้ตรงครับ นี่ ปั๊บ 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 มา แล้วก็หมุน จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย ถูกต้องแล้วอย่างนี้แหละนะ แล้วก็เลื่อนมา ลืมไปนะ เอ๊ะ โอเค ถูกต้องแล้ว ลืมไป ตำแหน่งนี้นะครับ มันจะต้องอยู่ที่ ผมคิดว่ามันควรจะอยู่ที่ ตัวปลายนะ คือจริงๆแกนตัวนี้สำคัญมาก โอเค ผมรู้แล้ว ถ้าแบบนี้จะงงครับ ผมแนะนำนะว่า ไอ้ตัวเนี้ย ending เนี่ย ในส่วนที่เป็น ตัวเนี้ย ผมคิดว่าตรงปรับเนี่ยให้นี่เป็นศูนย์ดีกว่า เพื่อมันอยู่ปลายก่อน นะครับ อันนี้ก็คลิกนะ ปรับให้เป็นศูนย์ก่อน อ่ะ play อัปเดตก่อน อันเนี้ย ให้ C length อ่ะอยู่เป็นศูนย์ก่อน เพื่อให้แกนของมันนะครับ มันจะได้ อยู่นะ แล้วผมก็จะ rotate นะ เนี่ย C length มันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ผมก็จะเลื่อนตัวนี้ไป เนี่ยครับ เลื่อนตัวนี้ไป เนี่ยครับ เลื่อนไปปุ๊บ อยู่นี้ก่อนนะ แล้วก็ insert เข้ามาให้มันเท่ากับระยะ นี่ไง จัดเข้าไปให้ นี่เลยนะครับ ตายแล้ว แล้วตัวนี้ทำไมไม่เปลี่ยนตามอ่ะ play เดี๋ยวผมจะแก้อะไรเนี่ย โอเค เอาใหม่ ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือสดๆนะ ทุกคนจะ อ๋อ ผมไม่ได้เข้าข้างในเนื้อมันหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ ก็ถือโอกาสทุกคนนะครับ ผมก็ทำเป็นสดนะครับ เมื่อกี้อาจจะไม่ได้เข้าไปในเนื้อในของมัน นะครับ แล้วก็ ดูเหมือนว่าไอ้ตัวนี้มันจะไม่ตรงเลยนะ ดูเหมือนว่า fitting มันจะไม่ตรงด้วย ไม่เป็นไรครับสดๆครับ นะคนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่ทำอะไรนะครับนะ ก็ไปต่อครับ อ่ะไป คิดว่าแล้วตรงนี้ครับก็เลื่อนมา น่าจะเลื่อนทุกตัวแล้ว โอเค น่าจะเลื่อนทุกตัวแล้วครับ โอเคลองปรับก่อน32 20 20ไม่มี แล้วก็อันนี้คือ25โอเคครับ ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้คือ20ทำไม20ไม่มี เดี๋ยวผมกลับไปดูอีกทีนะ เกิดอะไรขึ้น ending ผม อ๋อ20ไม่มีเพราะมันอยู่ใน25โอเคโอเค get ละ get ละผม get ละ เอ๊ะทำไมมันขนาดไม่เท่ากันกำลังงงว่าเอ๊ะผมนี่ผมเลือกขนาด25นะ ทำไม25มันหมุนมาด้วยล่ะ ผมกำลังงงเลยว่าไอ้25เนี่ยหมุนมาด้วย อันนี้คือตัว32เอ๊ะ ดูเลยว่าผิด ถ้าอย่างงี้ครับเห็นไหมผมดูดผิดตัว นะครับไม่เป็นไรทุกคนจะได้เห็นนะจะได้เรียนรู้ไปผมด้วยนะผมก็ทำให้ดูว่ามันไม่ได้เหมือนกับการมาสอนอย่างเงี้ยทุกคนจะได้เรียนรู้ไปด้วยความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติเห็นไหมถ้าดูอย่างเงี้ยผมดูดผิดตัวนะเนี่ย ผมพลาดได้ยังไงเนี่ย ผมมาตรงนี้ครับ มาตรง ตัว ending แล้วตรง32เนี่ย แปลกมากเลยทำไมผมถึงดูดผิดตัว อันนี้มัน32นะ32ลง25 32ลง โอ้มันเป็น32ลง20ครับ แล้วนี่คือ32ลง25ลง20โอ้มันเป็น32ลง20ครับอ่ะมันเลยทำให้มันไม่ใช่ครับ นะครับโอเค ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนตัวนะครับ เอาใหม่ผมไปดาวน์โหลดใหม่มา ไม่เป็นไรครับความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ <laughs> ทุกคนดูยาวๆไปคลิปนี้นะครับนะนี่ก็อย่างที่บอกไว้ผมเองก็ นะครับ ผิดพลาดได้นะทุกคนก็จะเรียนรู้จากผมว่า นะ Reducer 32ลง25สิ จะไปลง20ทำไมเอามา คลิกวาง เรียบร้อยครับอันนี้ลบทิ้งไป ไม่ใช้ อ่ะ มาอีกทีหนึ่งจะเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนด้วย นะครับอ่ะกลับมาที่ตัว32นะครับผมก็จริงๆอ่ะผมลบไปเลยง่ายกว่า ขี้เกียจกลับมาแก้แล้วก็มาบวกใหม่ นะครับแล้วก็ดูดใหม่ ดูตัวนี้ นะ ปั๊บนะครับ แล้วก็อ่ะ0 32 base size คือ0นะครับ add เลย ปั๊บ save โอเค มาดูกันครับ play อย่างนี้สิ อย่างนี้สิ ค่อยดูแล้วแบบเป็นนิดหน่อย อ่ะ ลองอีกรอบครับ แล้วก็มาเข้าไปข้างในครับ นี่ หมุน นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่เรื่องปกตินะ ทุกคนต้องหมุนนะครับ นี่ กดคีย์บอร์ดขึ้น ซ้าย หมุน 90 องศา นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ นะ แล้วก็เลื่อนครับ จัดไป จากนั้นก็ขยับมา ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครต้องการให้ปลายของมันเนี่ยนะครับ มาอยู่เป๊ะๆเวอร์ต้องไปคำนวณค่า C เองนะ ซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีแล้วกันนะ อ่ะ จากนั้นมาครับคำถามคือ แล้วมันจะต่อกันยังไงล่ะ จะไม่ต่อกันยังไง <laughs> โอเคครับ วิธีการคือมันต่อกันได้ยังไง เพราะว่าเวลาเราสร้างท่อมาอย่างเงี้ยครับ จะเห็นว่าปลายของ Reducer เนี่ยจะมีทุกตัวถูกไหม ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันไม่ควรมี Reducer ถูกไหมครับทำยังไงอ่ะ คือเวลาเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะมีทุกตัวถูกไหมใน VBO เนี่ยนะครับ จะมีคำสั่งอีกตัวหนึ่งครับ ไปที่ branch ที่ branch เนี่ยครับ ถ้าเรากดตัวนี้นะ branch นี่นะครับ เดี๋ยว save ก่อน save ก่อน คือตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยมันมี library ต่างกัน โปรแกรมก็เลยถามว่าจะต้อง save ไหมไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะครับจำเป็นต้อง save นะครับ นะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจำเป็นต้อง save นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับ โอเค เราก็มานะครับ ดึง คือจริงๆอ่ะ ผมอ่ะต้องบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าไอ้ library ตัวเนี้ย มันไม่มีตัวใหม่ตัวนี้ วิธีการของผมคือว่าผมควรทำแบบนี้นะ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ คือผมต้องไปดาวน์โหลดมา อ่ะ เผื่อไว้ก่อนนะ เพราะว่าคือ library ชุดเมื่อกี้ที่ผมทำแล้วผมดูดอย่างเงี้ย มันไม่มีตัวใหม่ อย่างเงี้ยครับ จะมีปัญหา เราโหลดใหม่ดีกว่า การผิดพลาดครับ ผมก็ไปดาวน์โหลดตัวเมื่อกี้ ดาวน์โหลดตัวใหม่มาเมื่อกี้ โหลด แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวที่ผม save ไว้มา ไอ้ตัวนี้คือตัวที่มันมีอัปเดต 32 เห็นไหมครับ นะ แล้วนี่คือ 25 คือต้องบอกไว้ก่อนว่าเราต้องเรียนรู้เองนะลองเล่นเองคือถ้าดูตรงเนี้ยไปเนี่ยถึงผม จะทำให้ดูยังไงก็ตามถ้าไม่ลองเองจะไม่รู้ นะครับ วิธีการก็คือเรากดตรงนี้นะแล้วไปที่ branch แล้วก็ออกคำสั่งครับ คลิกตรงนี้ครับที่ปลายนี้ แล้วเราก็เลือก none เข้าใจไหมครับแบบนี้เมื่อ none ปุ๊บใช่ไหมครับ เสร็จแล้วไม่มีแล้วเราก็กด นะครับปิด branch แล้วเราก็มากดชิ้นงานครับแล้วก็ move ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าใช้ overcool นะครับนะซ้ายเขียวขวาแดง แล้วก็ move เข้ามาครับชน นี่ครับ หลักการก็คือแบบนี้ครับ เนี่ย อ่ะตรงนี้ก็เหมือนกันครับเราลากเส้นเลยเพราะว่าเส้นคือตรงนี้ถูกไหมแล้วก็กดตรงนี้ครับ make group ครับแล้วก็เลือกท่อ20ครับแล้วก็ play จะสังเกตเห็นนะครับว่า มันก็จะลดแบบนี้ครับต่อเนื่องแบบนี้ นะครับซึ่งก็ตามนี้เลยครับง่ายมากแล้วเวลาเราเลือกทำยังไงครับการแก้ไขเลยก็ตามเนี่ยอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเวลาทำงานเนี่ยเราก็ไปที่คำสั่ง branch กดชิ้นงานก่อนนะไปที่คำสั่งตรงนี้ง่ายกว่า edit proxy นะครับแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับและตอนนี้เวลาเราเลื่อนครับ สมมติผมเลื่อนตรงนี้มานะจำให้ดีค่านะเลื่อนมา1เมตร เข้าใจไหมครับ1เมตร แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้ครับ แล้วเราก็เลื่อนมา1เมตรเท่ากันครับอย่างเงี้ยหลักการก็คือจำตัวเลขเอาอย่างเงี้ยมันง่าย เห็นไหมครับไม่ยากเลยหลายคนบอกว่ายากไม่ยากหรอกนะเข้าใจไหมครับ easy มากๆนะครับนะเข้าใจยังครับคือเราสามารถที่จะจำเอา เข้าใจไหมครับ เก็ตไหมอย่างเงี้ย เราดึงมา เอาเป็นจุด29ไอ้ตัวนี้ครับเราก็ดึงมา ชนตรงไหนก็ได้อ่ะก็ชนตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ ก็ได้เหมือนกันอ่ะและนี่แหละครับคือการทำ Reducer นะ <laughs> นะง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ทุกคนคงรู้จักกันนะว่า Reducer ทำยังไงนะครับนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่เชื่อมต่อกันระหว่าง2 branch นะจำให้ดีนะครับสรุปนะ1 branch หรือ1กิ่งก้านสาขาจะมี1ขนาดท่อเท่านั้นถ้าท่อ2ท่อมีขนาดต่างกัน มันจะคนละ branch ครับ และต่อไปครับเรามาดูวิธีการสร้าง Reducer อีกแบบหนึ่งนะซึ่งมันจะต่างกันกับตรงนี้นะ Reducer แบบนี้นะครับเรียกว่า3ทางลดนะครับอ่ะสำหรับคนที่ไม่ชำนาญเรื่องท่ออะไรครับมันหน้าตาเป็นยังไง3ทางลด ลักษณะแบบนี้ครับ3ทางลด นะครับมันต้องมีนะครับนั้นเองเนี่ยเราจะใส่ตรงนี้ยังไงเรามาดูในคลิปต่อไปครับ